และเปลี่ยนร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ พุ่งเข้ามาทางห้าง เสียงลูกซองในมือพราน ก็คำรามแข่งกับเสียงนางสมิงสาว ลูกปืนได้พุ่งเข้าหามัน แต่ทว่าคราวนี้ กลับทำได้แค่ เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน สมิงสาวกลางป่าลึก สวัสดีครับชาวสยองไดอารี่ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีเรื่องเล่า จากแฟนเพจชื่อว่าแทนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าแทน ผมมีเพื่อนอีกสองคน ชื่อหมูและพง เรามีแพลนจะเดินป่ากันในวันพรุ่งนี้ คืนนี้พวกเพื่อนๆจึงได้มาพักกันที่บ้านของผม หมูนั้นได้เอ่ยขึ้น เอ้ยไอ้พง มึงไปหาพรานที่ไหนวะ ก็พรานที่อยู่ในละแวกนั่นสิวะ เอาพรานป่าใต้ มานำทางป่าเหนือ มันก็หลงเสียหายไวป่วงกันพอดี หมูขมวดคิ้ว เออวะ ทำไมกูคิดไม่ได้วะ ผมนั้น ก็ได้นอนนึกว่าวันพรุ่งนี้ มันจะมีความลำบากและความสนุกอะไรพวกนั้นรอเราอยู่ เมื่อวันรุ่งเช้ามาถึง พวกเราก็บึงรถไปยังชายแดน เข้าเขตป่าที่เราจะไปกัน โดยเมื่อไปถึงนั่นก็เจอพรานจำ พรานเฒ่าอาวุโส ที่รอต้อนรับเราอยู่แล้ว และเมื่อทุกอย่างพร้อม ก็มุ่งหน้าเข้าป่า โดยที่ทริปนี้ไม่มีลูกหาบ พอเรามากันแค่นี้ สัมภาระก็ไม่ได้เยอะมาก เสียงไอ้หมูพูดแทรก เฮ้ยไอ้แทน อย่าไปโกหกคนดูอย่างนั้นสิวะ เงินหมดไม่เหลือให้จ้างลูกหาบก็บอกเขาไปเถอะ ก็คงจะตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม เมื่อเราเข้าเขตป่าก็มีสรรพสัตว์น้อยใหญ่มากมาย จนมาถึงที่ที่พรานได้ขัดห้างไว้ พรานจำบอกว่า ให้ทุกคนหากินข้าวกันให้เรียบร้อย หลังเวลาสองทุ่ม เราจะขึ้นไปบนห้าง และจะไม่มีการลงมาตลอดจนถึงเช้า เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป อากาศก็เริ่มเย็นขึ้น เสียงของป่ายามค่ำคืน ก็ดังระงมไปด้วยหลีดลิงเลไล ขับกล่อมทั้งป่า เป็นเสียงธรรมชาติ ฟังไปฟังมาก็เพราะดีครับ แต่แล้วจู่ๆ เสียงในจิ้งหรีดนั่นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น
ลงมาสิจ๊ะพี่ รีบลงมาได้แล้ว
ผมสะดุ้งพรวดลุกขึ้นมาสาดไฟฉาย ส่องลงเบื้องล่างแต่ก็ไม่เจออะไร พอเคลิ้มจะหลับ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก
จะลงไม่ลงจ๊ะ หรือจะให้ปีนขึ้นไปใช่ไหม
ผมลุกขึ้นอีกครั้งจนห้างโยก พาไอ้หมูงัวเงียถาม ปลิงกัดตูดหรือไงวะเพื่อน สะดุ้งอยู่ได้ ผมก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่ผมได้ยินจริงๆมันเป็นเสียงผู้หญิง เป็นเสียงที่หวานจับใจ เสียงนั้นราวกับมีมนต์สะกดผม ให้นอนคิดทั้งคืน และตอนใกล้จะรุ่งเช้า ผมก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้เธอพูดว่า
จะลงไม่ลงจ๊ะ หรือจะให้ปีนขึ้นไปใช่ไหม
ผมรีบลุกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ ผมเห็นเงาลางๆตรงพุ่มไม้ ถึงจะเห็นไม่ชัดแต่ตอนนั้นก็เริ่มมีแสงบ้างแล้ว ร่างนั้นเป็นเงามีส่วนเว้าส่วนโค้งของผู้หญิง ซึ่งผมเห็นแล้วต้องยอมรับว่าเธอสวยจริงๆแม้จะไม่เห็นหน้า พอตะวันขึ้นผมก็นั่งคิดเรื่องของเธอคนสวยคนนั้นทั้งวัน เธอเป็นใครหรือจะเป็นชาวบ้าน ผมจึงได้ไปถามพรานว่าแถวนี้มีหมู่บ้านไหม พรานกลับบอกว่า นี่มันกลางป่าลึก ไม่มีชาวบ้านหรอก แต่ผมก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ แล้วเธอคือใคร กิจกรรมในช่วงกลางวันก็ผ่านไป แต่ในความคิดผมนั้น ยังคิดแต่เรื่องของเธอ จนเวลาพลบค่ำมาถึง เราก็ยังคงพักที่เดิม เวลาล่วงเลยไปเกือบจะสองยามแล้ว ทีนี้มีเสียงคนเดินเข้ามา ผมนั่นค่อยๆลุกขึ้นดู ซึ่งคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย มีร่างร่างหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ห้างแสงจันทร์ได้สาดส่องกระทบล่าและใบหน้าของเธอ เธอสวยมากครับ ร่างกายอรชรอ่อนแอน มีกลิ่นของดอกไม้ป่าโชยออกมา เธอค่อยๆมองขึ้นมา และพูดว่า
ฉันมาเรียกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ จะอยู่บนนั้นไปถึงเมื่อไหร่
ผมได้ยินเท่านั้นแหละ ผมก็รีบไต่ห้างลงไปโดยที่ไม่ได้นึกถึงคำทักท้วงของพรานเลยแม้แต่น้อย เมื่อผมลงมาอยู่ต่อหน้า สาวสวยตรงหน้า ก็เอามือเรียวเล็กของเธอ มาจับมือผม และจูงผมเดินห่างออกมา มือนั้นช่างนุ่ม แต่ก็เย็นแปลกๆผมได้ถามว่า จะไปไหนละจ้าแม่คุณ เธอหันมาอมยิ้ม แต่ก็ไม่ได้ตอบ จนมาถึงขอบของผาผาหนึ่ง ตรงนั้นมีหินแตกอยู่เรียงราย ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ และมีกองกระดูกสัตว์อยู่พอสมควร ผมจึงถามออกไป นี่เธอเป็นใคร แล้วชวนผมมา เออ ยังไม่ได้พูดอะไรต่อเธอคนสวยตรงหน้าผมก็ตอบออกมาด้วยเสียงที่หวานจับจิตว่า
ชื่อน้ำอ้อยจ้ะ แล้วพี่ชายล่ะ
ผมจะพูดแนะนำตัวแต่ก็ถูกเธอ เอานิ้วมาแตะที่ปาก บอกว่าไม่ต้องพูดต่อแล้ว เพราะเดี๋ยวยังไง พี่ก็จะไม่ได้ออกไปจากที่นี่แล้ว ผมงงเธอหมายความว่ายังไง เธอยิ้ม แววตาเริ่มมีความดุ จ้องผม พร้อมกับระเบิดเสียงหัวเราะเล็กแหลมออกมา
ก็หมายความว่า พี่จะต้องตายอยู่ที่นี่นะสิจ๊ะ ออกมาไกลขนาดนี้ พานกับเพื่อนคงไม่ได้ยินแล้วล่ะ
ว่าแล้วเธอ ก็อ้าปากเลียริมฝีปาก พร้อมกับมีกรงเล็บยื่นออกมา และมีลายเสือโคร่งลางๆขึ้นตามร่างกาย แต่ร่างกายนั้น ยังเป็นสาวน้ำอ้อย เธอจับผมบีบคอ เล็บของเธอคมราวมีดโกน เธอขึ้นมานั่งทับตอนผมล้มลง พลาดพูดออกมาว่า
มีอะไรจะสั่งเสียไหมพวกมนุษย์ หลอกง่ายจริงๆ
แล้วก็หัวเราะออกมา เธอกดปากผมไว้ ผมพยายามดิ้นสู้ ผมจับแขนของแม่เสือสาวนั่น และแกะมันออก นั่นทำให้ผมได้รู้ว่า เรี่ยวแรงของสมิงสาว ก็ไม่ได้เยอะอะไรไปกว่าผู้ชายอย่างผม ผมแกะมือเธอออกอย่างง่ายดายจนเธอนั้น พยายามขัดขืนและพูดว่า
ไอ้มนุษย์ทุเรศ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่แกจะทำอะไร
ตอนนี้มันกลายเป็นว่า ผมจับเธอเสียแล้ว เธอพยายามมองด้วยสายตาที่ดุร้ายนะ แต่ผมก็เหวี่ยงเธอไป แม่เสือสาวกลิ้งไปติดกับโขดหิน เธอชี้หน้าตวาดกลับมา เธอค่อยๆพยุงร่างขึ้น เธอโซเซมาหาผม ผมจึงหยิบก้อนหินแล้วขว้างออกไป ทีแรกมันไม่ได้โดนเธอ เพราะแม่เสือสาวนั่นก็ไม่ได้อยู่นิ่ง เธอก็เดินเซไปจนเต็มก้าวไล่ คนเมาที่เคยเห็นมายังไม่เป๊ขนาดนี้เลยครับ เสือสมิงสาว พยายามพูดปนเสียงหายใจหอบ
เป็นแค่มนุษย์จะมีปัญญาทำอะไรฉันได้ อย่าคิดจะสู้กับกู
ไม่ทันได้พูดจบ น้ำอ้อยแม่เสือสาวก็กรีดออกมา พอหินอีกก้อนที่ผมขว้างเข้าไป ได้เข้าไปกระแทกที่ใบหน้าเธออย่างจัง สมิงสาวลงไปดิ้นชัก เหมือนปลาถูกทุบหัว ผมได้โอกาสจึงวิ่งสุดชีวิตออกไปจากตรงนั้น โชคดีที่พอจำทางได้บ้าง จึงกลับไปที่ห้างพร้อมแหกปากโวยวาย
เฮ้ยเสือเสือโว้ยช่วยด้วยเสือมา
พลานรีบมาพาผมขึ้นไป แต่ยังไม่ได้เล่าอะไร เสือสาวน้ำอ้อยก็เดินเอามือปิดใบหน้าข้างหนึ่ง ออกมาจากทางไปผาหิน พลางชี้ขึ้นมา
มึงลงมาเดี๋ยวนี้
พลานจำ จึงหยิบเอาลูกซองขึ้นมาเตรียมขึ้นลำไว้ เธอเห็นดังนั้น จึงค่อยๆล่าถอยออกไป ผมจึงแย่งปืนจากพรานจำ แล้วมายิงใส่ไปที่กลางหลังของเธอ ขณะที่เธอกำลังหันหลัง ผมพลาดตะโกน กินนี่หน่อยไหมหรือเสือสาว เสียงปืนลูกซองคำรามลั่นป่า กระสุนนั้นพุ่งเข้ากลางหลัง ทะลุออกด้านหน้า น้ำอ้อยสมิงสาว ก็ล้มลงไปดิน ลาดล่างนั้น กลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ก่อนจะตะเกียกตะกาย หนีเข้าป่าไป พลานบอกคืนพรุ่งนี้ มันต้องมาอีกแน่ ไอ้หมูไอ้พง เมื่อกี้มันอะไรวะ นี่ไง เจอสาวแล้วลืมเพื่อน เกือบแล้วไหมละมึง ผมตบหัวมันฉาดใหญ่ มึงนี่ มันใช่เวลาไหม คืนนั้นทุกอย่างปกติ รุ่งเช้าเราคุยกัน ว่าจะกลับออกจากป่า แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุใด พรานหาทางกลับออกไปไม่ได้ แกบอกว่า นางสมิงนั่น มันคงใช้มนต์อำพราง ไม่ให้เราออกไป พงจึงพูดขึ้น แล้วเราจะทำยังไงล่ะพ่อพราน พรานตอบออกมามีทางเดียว เราต้องกำจัดมันซะมนต์ถึงจะคลาย ไม่งั้นเราก็ติดตายอยู่ในนี้ ผมคิดในใจ เอาวะ อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิง แล้วจะไม่กล้า เธอบีบให้เรา ต้องทำแบบนี้เอง ผมจึงถาม แล้วเราจะข้ามยังไงล่ะพลาน ปืนยิงไป มันยังหนีไปได้เลย ต้องทำลายหัวใจเท่านั้น งั้นเราเปลี่ยนที่ขัดห้างกันเถอะ เพื่อจะทวงเวลามันได้ มันจะได้หาเราเจอได้ช้าขึ้น สุดท้ายแล้ว ก็ไปทำเลใหม่ เราขึ้นไปบนห้างแต่หัวค่ำ พรานนั้นท่องคาถากำกับไว้ทุกทิศ ลงอาคมมีดปืน ทุกอย่างที่จะทำได้ และแล้ว เมื่อเวลาเที่ยงคืน พระจันทร์ก็เลยกลายเป็นสีแดง ลมพัดแรงมาก พร้อมกับเสียงเสือโคร่งตัวใหญ่ พรานจำบอกว่า โอ้ยมันมาแล้ว คราวนี้ มันมาในร่างเสือโคร่งตัวใหญ่ เมื่อมาถึง นางเสือร้ายก็กลับร่างเป็นหญิงสาวอีกครั้ง แล้วพูดขึ้น
คิดจะกำจัดกูเหรอ เห็นต้นไม้นี่ไหม
เธอชี้ต้นไม้ เธอได้ใช้กรงเล็บ ตะปบต้นไม้จนขาดครึ่ง พร้อมกับเสียงหัวเราะเล็กแหลว และเปลี่ยนร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ พุ่งเข้ามาทางห้าง เสียงลูกซองในมือพราน ก็คำรามแข่งกับเสียงนางสมิงสาว ลูกปืนได้พุ่งเข้าหามัน แต่ทว่าคราวนี้กลับทำได้แค่ ทำให้มันเซไปได้เท่านั้น ถ้ายิงมันในร่างเสือ มันจะไม่ระคายหรอก ต้องจัดการมันในร่างคน แล้วเราจะทำยังไงให้เธอ กลับร่างละพาน ผมจึงรีบหาวิธีได้ และพูดออกไป ไหนว่าจะจัดการพวกเราได้ง่ายๆไงล่ะแม่เสือสาว ทำไมต้องเอาร่างเสือมาเลยล่ะ หรือว่า ร่างคนสู้พวกเราไม่ได้ สมิงสาวได้ยินดังนั้น จึงตวาดกล่าว
เดี๋ยวพวกแก จะต้องตายขาดครึ่งท่อน เหมือนต้นไม้นี่แหละ
หรือจ้าไม่ทูลหัว เอาสิกลับร่างสิ หรือไม่แน่จริง โดนแค่ก้อนหินเมื่อคืนก็ดิ้นพลาดละ เอ้ยหมู มึงเคยเห็นสมิงสาวชักกระเดวกระเดวเหมือนหมาโดนกัดไม่วะ แล้วพวกเราก็ขำเยาะเย้ยเธอ จนสาวน้ำอ้อยในร่างเสือ ตวาดเสียงดัง
ได้อยู่แล้ว ก็แค่คนไม่กี่คน กูจะใช้ร่างไหนฆ่าพวกแกก็ได้
ว่าแล้วเธอ ก็กลับมาในร่างหญิงสาว ที่มีเขี้ยวเล็บ ได้เดินเข้ามาอย่างมาดมั่น ไอ้พงหยิบมีดในย่ามพลาน ปาออกไปใส่เธอ มีดนั้นพุ่งเข้าไปที่ไหล่ โดนไหล่ไม่เสือสาวนั้นอย่างจัง เธอได้ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา และพูดว่า
งั้นกูจะขยี้พวกแก ในร่างคนนี่แหละ
เสียงปืนดังปัง ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้พูดต่อ ลูกซองก็ดังขึ้นอีกครั้ง กระสุนนัดหนึ่ง พุ่งเข้าที่กลางหน้าผากของสมิงสาว เธอกรีดร้องอีกครั้ง เซธลาถอยออกไป และเสียงดังขึ้นอีกนัด เข้าที่กลางอกสมิงสาวนั้น ล้มลงไปกลิ้งนอน แล้วพยายามลุกขึ้น เอาให้โดนหัวใจสิพลาน เล็งหัวใจ เออทุกนัดที่เล็งเนี่ย กูเล็งหัวใจทั้งนั้นแหละ แต่มันไปโดนที่อื่นโว้ย สมิงสาวล้มลุกคลุกคลานพลางชี้หน้ามาอีก เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้คำพูดนั้น ขาดลงอีก เสือสมิงสาวได้ล้มกระเด็นไปอีก
นัดสุดท้ายแล้วว่ะ ถ้าไม่โดนหัวใจ เราตายแน่ๆ
น้ำอ้อยเธอลุกขึ้น และเดินเซเข้ามาอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่า
แกกล้ามากนะ มนุษย์อ่อนหัด เลิกพยายามเถอะ อย่าหวังว่าจะสู้กับกูได้
พลานตั้งใจเล็ง และยิงออกไป กระสุนนัดสุดท้าย พุ่งออกมาโดนท้องของเธอ ผมสะบัด
โธ่เว้ย
แต่เหมือนว่าโชคจะเข้าข้างนัดนั้น ทำเอาเสือผีนั่นเซล้มลงและเธอ ได้ล้มลงไปสวนตอไม้ ที่เธอได้สร้างมันไว้เองตั้งแต่ตอนแรก และตอไม้นั่น ก็แทงจากด้านหลัง ทะลุถึงหัวใจแม่นยังกับผีจับวาง แม่เสือสาวนั่นชักดิ้นทุรนทุรายอยู่กับตอไม้ หมูตะโกนออกมา
เก่งนักนี่ชักดิ้นคาตอเลยเหรอคุณเธอ
สมิงสาวนั้นใช้สองมือดันผืน พยายามลูดสวนขึ้นมา แต่ก็ล่วงลงไป เสือสาวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด สองมือเกร็ง กระตุกไปทั่ว
ตายซะเถอะมึงอีแม่เสือสาว
เสียงพลานพูดขึ้น เธอดิ้นล่างนั้น ทะลุจนไปสุดโคนตอไม้ สุดท้ายน้ำอ้อยสมิงสาว ก็ค่อยๆกางแขนแผ่หลา และนิ่งลงไปในที่สุด หมูได้พูดขึ้น
นึกว่าจะแน่ ไม่เหมือนตอนที่ตวาดเลย
พงจึงบอก
เออ มันก็ดีแล้วล่ะ
พอรุ่งเช้า เราลงจากห้างมา ก็เห็นซากของเธอ ยังถูกตอปักอยู่ตรงนั้น แต่มันเน่าเร็วมากไม่เหลือเค้าโครงความสวยเลยแม้แต่น้อย และเมื่อเราเดินทางกลับ พรานก็พาออกมาได้อย่างง่ายดาย ไม่มีการหลง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ของทริปนรกในครั้งนี้ครับ